รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับการประเมินรางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ข้าพเจ้านางสาว Tanpichcha ฟองลอย ศึกษานิเทศก์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ รางวัลที่เสนอขอ ศึกษานิเทศยอดเยี่ยมด้านวิชาการ ในด้านการครองคนครองตนครองงาน ข้าพเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละอดทนมีความรับผิดชอบ อุทิศเวลาให้กับการทำงานเพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและยาเสพติด ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพจนได้รับผลการปฏิบัติงานระดับดีเด่น ได้รับประกาศเกียรติคุณรางวัลศึกษานิเทศดีของแผ่นดินระดับพื้นฐาน ผลที่เกิดจากการปฏิบัติงาน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ทั้งในระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ในปีการศึกษา 2562 2563 2564 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สูงกว่าค่าเฉลี่ยของระดับสพฐ และระดับประเทศ งานประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนในสังกัดได้รับการประเมินภายนอกครบทั้ง 16 โรงเรียน คิดเป็น100%โรงเรียนในสังกัดมีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับยอดเยี่ยมจำนวน 13 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 81.25 ผลการประเมินระดับดีเลิศจำนวน 3 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 18.75 โรงเรียนในสังกัดผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับ OBEC QA จำนวน 7 โรงเรียน ระดับ SCQA จำนวน 2 โรงเรียน อยู่ระหว่างการประเมินระดับ SCQA จำนวน 7 โรงเรียน สรุปโรงเรียนในสังกัดเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล100%รางวัลเชิดชูเกียรติที่เป็นที่ยอมรับในวิชาชีพและสังคม รางวัลเกียรติบัตรทองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง 10 อันดับสูงสุดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประกาศเกียรติคุณรางวัลศึกษานิเทศดีของแผ่นดินระดับพื้นฐาน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ศึกษานิเทศยอดเยี่ยม สมรรถนะการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ใช้เทคนิคการนิเทศที่หลากหลาย และเทคโนโลยีประกอบการนิเทศ ผลที่เกิดกับครู ครูมีแนวทางในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา จนสามารถนำไปพัฒนางานในเชิงประจักษ์ได้ ครูมีการพัฒนาตนเองสู่ความก้าวหน้าทางวิชาชีพ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอน จงส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ครูและผู้บริหารมีผลงานเชิงประจักษ์ และสามารถสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอน ลักษณะของบุคคล เป็นคนที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติงาน มีจิตสาธารณะ มีความเป็นประชาธิปไตย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านปริมาณและคุณภาพการปฏิบัติงาน มีการทำคู่มือการนิเทศ ออกนิเทศ และการวิจัยที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการติดตามประเมินผล ด้านการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษา มีการวางแผน ติดตาม ตรวจสอบอย่างเป็นระบบ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายทั้งงานโดยคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานสพฐ และคณะกรรมการของจังหวัด รวมไปถึงหน่วยงานอื่น ๆ ด้านงานริเริ่มสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อหน้าที่ มีการวางแผนปฏิบัติงานและดำเนินงานจนถึงสรุปรายงานและเผยแพร่อย่างเป็นระบบ ผลงานดีเด่นด้านวิชาการ ได้จัดทำรายงานนิเทศ การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 ด้วยกระบวนการนิเทศแบบไพเรผสานกระบวนการนิเทศแบบชี้แนะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ โดยมีขั้นตอนและกระบวนการเป็นไปตามหลักของงานวิจัย ผลที่เกิดจากการศึกษาทำให้มีเอกสารประกอบการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในระบบการประกันคุณภาพการศึกษา รวมถึงมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.64 สามารถขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก100%และมีผลการประเมินคุณภาพในระดับดีขึ้นไป100%ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและมีผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 สูงกว่าค่าเฉลี่ยของระดับสพฐ.และระดับประเทศ สถานศึกษารับรางวัล IQA Award เนื่องจากเป็นสถานศึกษาที่มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีระบบ มีประสิทธิภาพ และมีผลโอเน็ตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล100%สถานศึกษาได้รับความไว้วางใจเป็นที่ยอมรับของสังคม ชุมชนในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ผู้ปกครองและชุมชนให้ความเชื่อมั่น ความไว้วางใจเป็นที่ยอมรับของสังคม สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ที่เกิดจากผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ผลงานของผู้เรียน ครูผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ที่ก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และผลงานเชิงประจักษ์มากมาย และสถานศึกษาสามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล มีการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพ ตามรูปแบบแนวทางการประเมินแนวใหม่ ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พ.ศ.
2561 ที่เข้มแข็ง เป็นระบบ ตลอดจนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก มีระบบการประกันคุณภาพเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดการศึกษาได้เทียบเคียงกับมาตรฐานสากล ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นระบบ